สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมณีรัตน์ กำพุธ ชื่อเล่นฝนค่ะ เป็นพนักงานต้อนรับบนรถของบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ประจำเส้นทางกรุงเทพอุบลราชธานี ร่วมงานกับบริษัทนครชัยแอร์มาแล้ว แปด ปีค่ะ หลังจากที่ฝนเรียนจบมาก็มาทำงานกับนครชัยแอร์เป็นที่แรกค่ะ สัมพันธ์แรกที่ได้จากนครชัยแอร์ก็คือการต้อนรับจากรุ่นพี่ที่มีต่อรุ่นน้อง ที่นครชัยแอร์สอนให้ฝนรู้จักวัฒนธรรมการไหว้ ซึ่งเป็นการทักทายกันแบบพี่น้อง ทุกคนคอยให้คำช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คอยให้คำแนะนำ คำปรึกษา ทำให้ฝนรู้สึกอบอุ่น มีความสุข และสนุกกับการทำงานที่นี่มากค่ะเวลาฝนจะทำงาน ฝนจะวางแผนการทำงานอย่างรอบคอบ ในทุกๆขั้นตอนการทำงาน เราจะต้องใส่ใจให้มาก การทำงานทุกครั้งจะต้องใจเย็น มีสมาธิ ทำทีละอย่าง ทำทีละขั้นตอน ถ้าเราทำแบบนี้ได้ทุกครั้ง เราก็จะลดความผิดพลาดในการทำงานค่ะ ปัญหาในการทำงานของฝนก็มีบ้างค่ะ แต่ที่นครชัยแอร์มีการฝึกอบรมให้กับพนักงาน เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และทุกครั้งที่เกิดปัญหาเราก็สามารถรับมือได้ และแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรามีทีมงานที่คอยช่วยเหลือเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้งานของฝนราบรื่น และอุ่นใจทุกครั้งในการทำงานค่ะในอีกเรื่องหนึ่งที่ฝนภาคภูมิใจกับการทำงานกับนครชัยแอร์ก็คือ การได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับครูฝึก คือหลังจากที่พนักงานต้อนรับน้องใหม่ฝึกอบรมจากทางบริษัทแล้ว ฝนจะทำหน้าที่ฝึกภาคปฏิบัติบนรถให้กับน้องๆ คอยให้คำแนะนำ ช่วยเหลือ และเป็นที่ปรึกษา ในขณะปฏิบัติหน้าที่จริงบนรถ รวมถึงการประเมินสถานการณ์จริงในการทำงานบนรถของน้องๆค่ะ ฝนคิดเสมอว่างานที่เราทำอยู่ไม่ใช่เพียงแค่การรับผู้โดยสารขึ้นรถ เสิร์ฟของบริการ และส่งผู้โดยสารเท่านั้น แต่ทุกครั้งที่ฝนทำงาน ฝนจะบริการให้ผู้โดยสารเกิดความประทับใจ ให้ผู้โดยสารรู้ถึงความคุ้มค่ากับการเลือกใช้บริการนครชัยแอร์ และอยากกลับมาใช้บริการกับนครชัยแอร์ของเราอีกครั้งค่ะ ดังนั้นงานบริการถ้าเราจะทำมันออกมาให้ดีได้นั้น เราจะต้องทำเพราะเรารักในหน้าที่ของเรา ทำด้วยใจ และแสดงออกให้เห็นถึงความเต็มใจในการให้บริการ ฝนเชื่อว่าสิ่งดีๆที่เราทำในวันนี้จะส่งผลดีในวันต่อๆไปค่ะ ดิฉันนางสาวมณีรัตน์ กำพุธ พนักงานต้อนรับบนรถของบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ยินดีให้บริการ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ